กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต2พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับผมขอนำลึกความเดือดร้อนพี่น้องชาวสกลนครเขต2มาขอความอนุเคราะห์ท่านประธานส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอให้ ข้อหนึ่งขอให้สำนักงานที่ดินจังหวัดสกลนคร ตรวจออกเอกสารสิทธิ์ให้แก่ชาวบ้าน26ครอบครัวของบ้านพรมศรีธาตุหมู่9ตำบลแม่นาท่มอำเภอโคกศรีสุพรรณสกลนคร เป็นที่ของตัวเองไม่ใช่ที่สาธารณะยื่นคำร้องมาแล้ว3 ปี และ กำนันยินดีเพียสาพร้อมชาวบ้านตำบลแม่นาท่ม ได้ยื่นคำร้องขอให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องซ่อมแซมถนนสายแม่นาท่ม โคกศรีสุพรรณสกลนครไปบ้านหนองแคนตำบลยอดชาติอำเภอวังยางนครพนมระยะทาง7 กิโลเมตรชำรุดใช้การไม่ได้ข้อ2โรงเรียนอนุบาลสกลนครโดยท่านผอ.ไวยพจน์ปัญจะ ของบประมาณจัดซื้อวัสดุครุภัณฑ์การเรียนการสอนในช่วงนี้ลำบากมากขอมาแล้ว3 ปีงบเพียง 700,000 กว่าบาท มีนักโรงเรียนนี้มีนักเรียนอยู่497 คน15 ห้องเรียนครับท่านประธานอันที่สุดท้ายชุมชนนาอ้อย ในเทศบาลนครสกลนครจำนวน500 กว่าหลังคาได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก จากการที่เรือนจำสกลนครส่ง กลิ่นเหม็นน้ำเสียมารบกวนชาวบ้านขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขโดยเฉพาะด้านตะวันตกของเรือนจำ ชาวบ้านอยู่ไม่ได้เลยวันนี้หลายคนต้องทิ้งบ้านเรือนหนีครับท่านประธานครับ